คุณกายครับ
ครับผมพี่อาร์ต
ชวนผมออกจากออฟฟิศอีกแล้วครับผม
มีวันนี้ผมมีที่ไปก็วันนี้เนี่ยมีเวลาว่างอยู่
ทำไม
เดี๋ยวจะพาไปเจอสิ่งดีๆ ผมมาเมื่อไหร่มีสิ่งดีๆเมื่อนั้นนะ
สิ่งดีๆคุณมาอีกแล้วเหรอ
ใช่ คืออย่างนี้ฮะ มีหลายคนเนี่ยผู้ฟังผู้อ่านเนี่ย
อ่า ครับ
เข้ามาถามว่าซื้อรถใหม่เนี่ย
นะฮะ
อยากจะติดตั้งระบบอุปกรณ์ความปลอดภัยยังไงดี
อืม
นะครับ ในท้องตลาดเนี่ยมันมีให้เลือกเยอะแยะเลย
สัญญาณการขโมยไงเยอะแยะเลย
สัญญาณการขโมยก็มีฮะระบบ
เออลาซาด้าอะไรก็มีหมดอ่ะเออ
ล็อกเกียร์ล็อกเบรกอะไรต่างๆ ก็มีแต่ผมว่ามักจะแนะนำว่าติดระบบติดตามแบบ
อ่า
tracking จี พี เอส จะดีที่สุด
มันเป็นยังไง
ลงทุนทีเดียวนะครับเรียกว่าปลอดภัยหายห่วงกันเลย
มันเป็นยังไง
มันเป็นอย่างนี้เนี่ยฮะเราสามารถหาข้อมูลดูในอินเทอร์เน็ตได้เลยนะแต่ผมไปเจอบริษัทหนึ่งนะ FORTH Tracking เนี่ย
อืม อ่าอ่า ครับ Force tracking
ค่อนข้างที่จะมีสินค้าหลากหลายอยู่นะครับ
อืม
เขาเน้นไปที่อุปกรณ์ จี พี เอส ติดตามนะ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ส่วนตัวครับ
อ่า
รถเช่า
ครับ
เนี่ยครับ รถเชิงพาณิชย์ ขนส่งภาคโลจิสติกอะไรก็มีครับพี่อาร์ต
อ๋อเหรอ
แต่ทีเนี้ย ผมเห็นว่าเขามีสินค้าใหม่ด้วย
ครับผม
ครับผมคือเราติดระบบ จี พี เอส ไปเนี่ย รับรองปลอดภัยหายห่วง พี่อาร์ตเนี่ยเป็นคนชอบเอารถไปจอดตามนู่นตามนี่แล้วก็นั่งแท็กซี่ไปไปทำงานในเมืองไม่อยากขับรถเข้าเมือง
ใช่ใช่ใช่ ใช่ใช่ ใช่ใช่ ใช่
ระหว่างทางนี่ก็แบบเป็นห่วงรถห่วงอะ
กังวลกังวลอืม
กังวลเออ เราก็สามารถตรวจเช็คว่ารถเรายังอยู่ที่เดิมได้หรือเปล่าในมือถือเลยพี่
เปิดดูได้เลยเหรอ
เปิดดูในแอปได้เลยอ่ะเดี๋ยวผมพาไปมันออฟฟิศเขาอยู่ที่พหลโยธินนี่เองพี่
นะ คือ ได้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 ไปไป
นะ เดี๋ยวเราไหนๆมาแล้วก็เข้าไปคุยเลยดีกว่าว่า
ไป ได้ได้
ระบบเขาเป็นยังไงนะครับ
โอเค
ติดตั้งยังไงนะ
โอเค
เดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าครับท่านผู้ชม
ก็ไปไปเลย
อ่า ผมบอกแล้วงานขับรถมาไม่นานนะฮะย่านพหลโยธินนี่เองครับผม
คุณพาผมโดดงานกันเนี่ยวันนี้คุณพาผมมาดูอะไรเนี่ย
มาบุกออฟฟิศ FORTH เลยครับผมนะ
โอ้นี่คืออะไร
บอกแล้วว่าเขามีผลิตภัณฑ์นะฮะเกี่ยวกับระบบ GPS Tracking มากมายเลย
อืม
โดยเฉพาะในเรื่องของเนี่ยภาคขนส่ง
อ๋อนี่นี่นี่รถบรรทุกนะ
นะฮะใช่รถบรรทุกเนี่ย
เฮ้ยรถรถบ้านก็มีนี่ personal use ก็มี
แบรนด์นี้เป็นที่รู้จักมีรถส่วนตัวนะมันจะทำธุรกิจรถเช่าเนี่ยเขาก็มีให้บริการนะเกี่ยวกับ tracking พวกเนี้ย
โอ้โหผมอยากรู้แล้วว่ะอาจารย์
มันมี
ผมขี้เกียจอ่านไง
ผลิตภัณฑ์ใหม่นี่น่าจะเหมาะสมกับพี่อาร์ตด้วยนะ
เออเออเออ เออ
เดี๋ยวผม
มีผู้รู้ไหม
พาไปคุยกันดีกว่า มีครับมีที่นี่เดี๋ยวผมให้พี่เขาแนะนำให้ฟังนะ
อ๋อ ได้เลย
ไป
ไปฮะ ถึงแล้วครับคุณกายฮะนี่ Force Tracking System นี้พาผมมาที่ไหนคะเนี่ย
บอกแล้วครับ ผมพามาที่บริษัทผู้จำหน่ายเลยครับเป็นบริษัทที่เชี่ยวชาญเรื่องของ
มามาทำไมฮะ อ่าฮะ
GPS Tracking ในประเทศไทยเลย
โอ้โห
ที่สำคัญนะครับบริษัทนี้นะครับเป็นสินค้าของคนไทยด้วยฮะ
ครับผม อืม
เป็นยังไงฟังแล้วน่าติดตามไหม
เราอยากรู้ข้อมูลนะครับของบริษัทนี้ซะแล้วสิว่ามัน
ใช่ครับ อืม
มาที่มาที่ไปเป็นอย่างไรนะฮะ
ครับผมอ่ะสวัสดีกันก่อนครับสวัสดีครับพี่นุ๊กครับ
สวัสดีครับพี่ครับ
สวัสดีครับวันนี้ขอ bumper เยี่ยมชมนิดนึงนะฮะ
พี่นุ๊กครับผมอ่า อ่าครับผม
ได้ข่าวว่ามีสินค้าใหม่ด้วย
ครับผม
แต่ก่อนที่จะไปถึงเรื่องของสินค้าตัวใหม่นะฮะ
อืม
พี่นุ๊กแนะนำนิดนึงครับ บริษัท FORTH Tracking System นะครับทำอะไรอยู่ณวันนี้ครับผม
ครับผม
ได้ครับเอ่อ FORTH Tracking System นะครับ จริงๆ เราเป็นบริษัทที่เป็นส่วนหนึ่งของ FORTH Corporation นะครับ คราวนี้บริษัทเราเองอ่ะโฟกัสที่เรื่องของ จี พี เอส Tracking อย่างเดียว
อืม
อืม
โดยบริษัทเราอะก่อตั้งมาตั้งแต่ปี สองห้าสี่แปด นะครับ รวมๆแล้วก็ สิบหก ปีที่เรา
อืม
ครับ
อยู่ในวงการนี้วงการ จี พี เอส
อืม
ซึ่งมองว่าเมื่อปี สี่แปด เองที่เราก่อตั้งมาเราเป็นบริษัทแรกๆ
ครับ
ครับ
ที่เอ่อเข้ามาทำ จี พี เอส เป็นออนไลน์ จี พี เอส ดีกว่า
ครับ
โดยเพราะเมื่อก่อนเองอาจจะเป็นออฟไลน์ซะส่วนใหญ่
อืม
เราก็จะเป็นบริษัทแรกๆนะครับที่เข้ามาทำ
แล้วก็ทุกอย่างเนี่ยพัฒนาโดยคนไทย
ใช่ทุกอย่างเองอาจจะพัฒนาโดยคนไทยเรามีทีมวิศวกรที่เอ่อพัฒนา Product Design หรือว่าตัวฮาร์ดแวร์เองทั้งหมดรวมถึงซอฟต์แวร์แม้กระทั่งแผนที่เองแผนที่เองเราก็พัฒนาเองด้วย
อืม
คือไม่ได้ใช้
นะครับเรามีแผนที่เป็นของตัวเอง
ไม่ได้ใช้ของของของต่างชาติที่เขาทำ
ใช่ครับ
โอ้สุดยอดเลยฮะผมอ่า
ผมกับเพื่อนเนี่ยคุยกันมาประมาณหนึ่งแล้ว
ครับ
วันนี้อยากจะมาอัปเดตเรื่องของเทคโนโลยีของระบบติดตามรถยนต์นะครับของทุกวันนี้เป็นยังไงบ้างครับ
ครับผม ก็ทุกวันนี้จริงๆ จี พี เอส มีค่อนข้างหลากหลายครับมีทั้งตัวที่นำเข้าเองแล้วก็ตัวที่ผลิตเองในไทย
ครับ
เหมือนของบริษัทเราที่เราผลิตเองโดยทีมวิศวกรของคนไทย
เห็นว่าทาง FORTH เนี่ยเป็นผู้เชี่ยวชาญเรื่องนี้เลยนะครับ มีผลิตภัณฑ์เนี่ยมากมายนะครับ หลายอย่างโดยเฉพาะเรื่องของภาคขนส่งนะครับ
ครับ
ในธุรกิจต่างๆ ที่จะต้องการติดตามรถยนต์
ครับผม
นะครับ โดยเฉพาะมีสินค้าใหม่เปิดตัวปีนี้
อือฮึครับ
ตัวนี้เป็นเป็นคืออะไรครับพี่แนะนำนิดนึง
ได้ครับอ๋อตัวนี้นะครับ ตัวนี้เป็นอ๋อรุ่นล่าสุดนะครับของบริษัทนะครับเรียกเราเรียกว่า เอฟ ที เอส Pro นะครับ
อืม
อือฮึตัวนี้เองก็จะเป็นอ๋อการสื่อสารปัจจุบันเองก็จะเป็นโมดูลที่เป็น สี่จี แล้ว
ครับ
นะครับ ซึ่งปัจจุบันเองในกลุ่มของ จี พี เอส เองอ่ะจะเป็นการสื่อสารแบบ สามจี อยู่
ครับ
ถัดมาเองข้อดีของตัวนี้เองอ่ะก็คือว่าเราไม่ได้ใช้แค่ จี พี เอส ในการอ้างอิงตำแหน่งแล้ว
อืม
นะครับ เราจะใช้สิ่งที่เรียกว่าทางเราเองเรียกว่า Multi Source Location
ครับ
ก็คือนอกจาก จี พี เอส หรือว่า จี เอ็น เอส เอส ที่ใช้กันอยู่ในปัจจุบันเองนะครับ เราก็จะมีเรื่องของ Wi-Fi ตำแหน่งของ Wi-Fi เข้ามาร่วมด้วยนะครับ
อืม
แล้วก็สุดท้ายเองก็จะเป็นเรื่องของ แอล บี เอส หรือตำแหน่งของเสาสัญญาณโทรศัพท์
ครับผม
นะครับเพื่อที่จะช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการติดตามรถ
ครับ
ให้ดีขึ้น
อืม
เช่น ทุกครั้งรถเข้าใต้ตึก จี พีเอสรับไม่ได้
ครับ อืม
ก็ยังอ้างอิงจาก Wi-Fi ได้
ครับ
แต่ถ้าตรงพื้นที่นั้นไม่มี Wi-Fi เองอะเราก็ยังรู้ว่ามันอยู่ใน area ไหนจากเสาสัญญาณ
ครับผม
นะครับ
อืมอันนี้คือข้อแตกต่างระหว่างของแบรนด์ จี พี เอส อื่นๆ
ใช่ครับ ที่เพิ่มเติมขึ้นมาเองก็อาจจะเป็นเรื่องของการ
อ๋อ
jamming การ detect jamming
ครับ ครับ
บ่อยครั้งเราจะเห็นเลยว่ามันจะมีเครื่องตัวรบกวนสัญญาณ
อ่าใช่
นะครับตัวนี้เองอ่ะก็สามารถ detect ได้ว่ามันมีการใส่ตัว
อืม
detect ตัวแจมไปหรือเปล่า
ครับ
อ่าฮะ
ก็จะ detect แจ้งเตือนขึ้นมาในตัวแอปพลิเคชัน
อืม
ว่าตอนนี้มีการ detect อยู่นะ
ครับ
ว่ามันมีการแจมหรือมีสัญญาณรบกวนครับผม
อืม ลูกค้าแบบไหนครับพี่ที่ สนใจผลิตภัณฑ์ตัวนี้และก็นำไปใช้ได้อย่างมีประโยชน์มากครับ
อืม
อ๋อโดยทั่วไปเองคงแบ่งออกเป็นสองกลุ่มครับ
ครับผม
กลุ่มแรกเองก็คงหลีกอ๋อไม่พ้นพวกกลุ่มบริษัทนะครับหรือกลุ่มโลจิสติกที่จำเป็นต้องใช้งานอยู่แล้วไม่ว่าจะเป็นข้อกำหนดของทางกรมเองกรมทางหลวง
ครับ
อืม
กรมขนส่งนะครับ
อืมครับผม
อีกกลุ่มหนึ่งเองอาจจะเป็นกลุ่มรถเช่า
ครับ
ครับ
นะครับที่ที่เน้นเอ่อการใช้งานเพื่อป้องกัน การโจรกรรมนะครับส่วนสุดกลุ่มสุดท้ายเองก็จะเป็นเอ่อกลุ่มบุคคลทั่วไป
อืม
ครับ
กลุ่มบุคคลทั่วไปเองเนี่ยอาจจะเน้นเพื่อตามคนที่รัก
ครับ
อืม
หรืออาจจะเน้นเพื่อป้องกันการโจรกรรมเหมือนกัน
ครับผม
เพราะว่ารถบางคันมีราคาค่อนข้างแพง
อืม ครับผม
แล้วก็มีความเสี่ยง
ครับ
อืม
นะครับหรือรถตลาดพวกนี้
ครับผม ทีนี้นะครับหลายๆคนเนี่ยเอ่อที่มีรถเนี่ยคงคุ้นเคยเรื่องของระบบ GPS Tracking แล้ว
ครับ
เอาสำหรับคนที่เพิ่งซื้อรถดีกว่า
อืม
นะครับ มันทำอะไรได้มั่งครับพี่
อ๋อจริงๆตัวอุปกรณ์เองทำได้หลายอย่างเลยครับโดยเฉพาะรุ่นนี้รุ่นนี้เองเรา โดยตัวคุณสมบัติที่เพิ่มเติมนอกเหนือจากเรื่องของ Multi Location
ครับผม
เมื่อกี้แล้วก็หรือ Anti Jamming แล้วตัวอุปกรณ์ตัวนี้เองอ่ะรองรับการสั่งตัดสตาร์ท
อือฮึ
ครับผม
หรือตัดดับจริงๆอะมองว่า ทำได้สอง output
อืม
หรือรองรับการสั่งตัดได้สองอย่างพร้อมกัน ยกตัวอย่างเช่นเราอาจจะสั่งตัดสตาร์ท
ครับ
เพื่อไม่ให้สตาร์ทรถก่อนในกรณีที่เราไปจอดที่บ้านแล้วเราสั่งดับไว้
ครับ อืม
เพื่อป้องกันการโจรกรรม หรือในกรณีที่ ถูกโจรกรรมไปแล้วเราสามารถสั่งตัดมันทันที
ครับ
เพื่อในกรณีที่ไม่ให้รถเคลื่อนที่ออกไปไกลหรือเราตามไม่ได้
อืม
โดยเราไม่สามารถไม่ให้มันอยู่ๆให้มันดับไปเลยอย่างเงี้ยอันก็อันตรายไปเราก็จะมี
ครับ
อืม
ความเร็วควบคุมอีกเช่นรถเมื่อความเร็วลงต่ำนะ อุปกรณ์ถึงจะตัดปั๊ม
อื
ออก
ม
หรือแม้กระทั่งอยากเปิด
อ๋อ
อยากรู้การเปิดปิดประตู
ครับ
ครับ
หรือในกลุ่มของโลจิสติกเองอาจจะสนใจเรื่องของตู้คอนเทนเนอร์
อืม
ครับ
หรือตู้ท้ายรถอย่างเงี้ยก็สามารถ detect ได้
อืม แต่ว่าทั้งหมดนี้เราก็ทำงานผ่านมือถือของเจ้าของรถได้ผ่านแอปพลิเคชัน
ใช่ครับ ใช่ครับแต่
ทั้ง Android แล้วก็ Apple ได้หมดเลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับหรือแม้กระทั่งถ้าเป็นกลุ่มโลจิสติกอาจจะมอนิเตอร์อยู่ที่ออฟฟิศผ่านพี
โอ้โห
ซี หรือ
โอ้
ง่ายไหมล่ะพี่อาร์ตครับ
ขึ้นจอได้
โอ้โฮสบายมากนะครับ
คือคุณมีมือถือเครื่องเดียวเนี่ยเราสามารถรู้เลยว่ารถเราอยู่ตรงไหน โดยเฉพาะพี่อาร์ตนะฮะ
ถูกต้อง
ที่มักจะลืมว่า เอ๊ะ ล็อกรถหรือยัง
<chuckles> รถอยู่ไหนเออ
อันนี้ก็มีฟังก์ชันสามารถติดเพิ่มได้
ตรงนี้ โอ้ สบายเลย
มันมีหลาย ๆ อย่างลองเข้ามาคุยดูว่าต้องการอะไร add เข้าไปเพิ่มจากกล่องตัวนี้นะ นอกจากเรื่องของสัญญาณ
มีประโยชน์ผมมากเลยเพราะว่าผมจอดรถแล้วผมชอบลืมว่าจอดไหน <laughs> หาได้
ใช่ครับผม <laughs> เพราะว่ากล่องเดี๋ยวนี้พัฒนาไปไกลมากครับเราจำเป็นต้องมาอัปเดตเทรนด์เทคโนโลยีตัวนี้กัน
ๆ อืม อา
มันยังมีความน่าสนใจอีกเดี๋ยวลองไปติดตามกันดูนะฮะพี่อาร์ต
ครับผมมา
นี่เรา warp กันมานะ ตรงนี้เลยครับ
ใช่
ผมจะพาพี่อาร์ตเนี่ย เมื่อกี้เราสนใจแล้วใช่ไหม
เราดูผลิตภัณฑ์ไปแล้วนะครับผม
ใช่แล้ว
เราอยากรู้ว่าการติดตั้งเนี่ยมันเป็นอย่างไร แล้วมันต้องตัดต่อสายไฟหรือเปล่า
ใช่
มันง่ายดายขนาดไหน แล้วก็วิธีใช้ด้วย
ครับผม
ผมอยากรู้มาก
พี่นุกครับอุปกรณ์น่ะเมื่อกี้ผมเห็นเป็นกล่องๆ
อา ครับ
ครับผม
มันมีอะไรมั่งครับที่ต้องเอาไปติดตั้งในรถยนต์เนี่ยครับ
อ๋อ จริงๆในกล่องเองก็จะมีตัว จี พี เอส นะครับแล้วเราก็มี
ครับ
ครับผม
ชุดสายกับชุดแปลงสายไฟ
อืม ครับ
อ๋อ
แปลงระบบไฟอยู่นิดหน่อยนะครับ เพื่อให้ง่ายต่อการติดตั้ง
อ๋อ
อย่างเงี้ย เมื่อเราตัวอุปกรณ์เองอ่ะมันทำให้ผู้หญิงเองก็สามารถติดตั้งได้ แล้วตัวรถเองไม่มีช้ำ
อืม
เพราะเราไม่ต้องตัดต่อสายไฟหรืออะไรเลยนะครับ
อืม
ต้องมีซ็อกเก็ตเสียบ
มีซ็อกเก็ตเสียบครับแค่ซ็อกเก็ตเสียบธรรมดา
ครับ ครับ
ก็แล้วเก็บงานปุ๊บก็เรียบร้อย
ครับ อ้อ สะดวกนี่ง่ายนิดเดียวเอง
สะดวกนะ
เอางี้เพื่อเป็นการเห็นภาพมากขึ้นเดี๋ยวเราตามไปดูขั้นตอนการติดตั้งพร้อมๆกันเลยนะ
ครับผม ได้เลย
นี่เลยครับพี่
อ่า เราไปดูกันว่ามันง่ายดายขนาดไหนครับผม
ได้ครับยินดีครับ
แบบใครๆก็ติดตั้งได้เนาะ
ใช่ครับใครๆก็ติดตั้งได้ครับ
โอ้โหไปเลยครับผม ไป
สำหรับขั้นตอนการติดตั้งนะครับ เบื้องต้นขั้นแรกเองเราจะทำการหาตำแหน่งการติดตั้งอุปกรณ์นะครับ เพื่อที่เราจะได้ดูตำแหน่งของชุดสายไฟ หรือตำแหน่งของการปลั๊กสายไฟครับ เราจะเก็บซ่อนอุปกรณ์ไว้ตำแหน่งไหนนะครับ ถัดมาเองเมื่อเราได้ตำแหน่งแล้วเราก็จะทำการติดตั้ง แต่ว่าเนื่องจากคันนี้เองอ่ะตัวใต้แผงคอของรถเองอ่ะจะมีแผงบังอยู่ ก็จะมีการถอดแผงคอออกมาก่อนนะครับ เพื่อจะให้สามารถซ่อนหรือเก็บอุปกรณ์ได้มิดชิด เมื่อเราทำการถอดแผงคอของตัวรถเสร็จแล้ว เราก็จะทำการนำอุปกรณ์ออกมาจากกล่องนะครับ เพื่อมาใช้ในการติดตั้งนะครับ โดยในกล่องเองก็จะประกอบด้วยตัวอุปกรณ์นะครับ ชุดสายไฟแล้วก็ตัวแปลงสัญญาณนะครับ ในส่วนนี้ทางช่างเทคนิคเองก็จะทำการจัดเตรียมอุปกรณ์นะครับ เพื่อติดตั้งนะครับ โดยเราจะทำการปลั๊กสายสัญญาณ หรือไฟเลี้ยงอุปกรณ์ก่อนนะครับ เป็นอันดับแรก ขั้นตอนถัดมาทางช่างติดตั้งเองก็จะทำการเชื่อมต่อสายไฟนะครับ สังเกตว่าเราจะทำการแค่ปลั๊กตัวสายไฟธรรมดาโดยไม่มีการแท็บ หลังจากนั้นเองก็จะเป็นการตรวจเช็คการทำงานของอุปกรณ์ก่อนสักครั้งหนึ่งก่อนที่จะทำการเก็บตัวอุปกรณ์นะครับ เพื่อให้ชัวร์ว่าอุปกรณ์สามารถทำงานได้ปกติครับจะสังเกตได้ว่าอุปกรณ์เมื่อทำงานแล้วนะครับ เราจะเห็นไฟสถานะของอุปกรณ์ติดโชว์ขึ้นมานะครับ ก็จะแสดงว่ามีไฟเลี้ยงเข้าอุปกรณ์เรียบร้อยแล้วนะครับ และอุปกรณ์ก็จะทำงานปกติ เราสามารถตรวจสอบเพิ่มเติมได้จากหน้าแอปพลิเคชันได้ทันทีนะครับ เมื่อเราตรวจสอบการทำงานของอุปกรณ์แล้ว ขั้นตอนสุดท้ายเองก็จะเป็นเรื่องของการเก็บอุปกรณ์นะครับ แล้วก็เก็บชุดสายไฟ และขั้นตอนสุดท้ายจะเป็นการประกอบตัวรถกลับนะครับ เพื่อเป็นการเก็บงานให้เรียบร้อยนะครับ ก่อนที่จะมีการส่งมอบให้ลูกค้า
FORTH เอฟ ที เอส Pro เอ แอล เอส Innovation โปรแกรมใช้งานได้บนเว็บไซต์และแอปพลิเคชัน ติดตั้งได้กับรถทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็นรถส่วนบุคคลหรือรถขนส่ง ติดตั้งง่ายขนาดกระทัดรัด สามารถติดตั้งได้กับรถทุกประเภท ค้นหาตำแหน่งแบบเรียลไทม์ได้อย่างแม่นยำ สามารถตัดไดสตาร์ทได้ในกรณีที่รถสูญหาย รองรับสัญญาณระบุตำแหน่งได้หลากหลาย จี พี เอส Wi-Fi แอล บี เอส มีซอฟต์แวร์รองรับการใช้งานที่หลากหลายและง่ายดาย
ครับผมหลังจากติดตั้งนะฮะระบบเสร็จเรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวผมจะทำการทดสอบกันนะครับ โดยให้พี่อาร์ตเนี่ยออกไปขับนะครับในเมืองดูนะครับ แล้วผมก็จะอยู่ตรงนี้นะครับ คอยดูระบบ GPS Tracking ในมือถือผ่านแอปพลิเคชันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามดูกันนะครับผม
เอาละครับ ตอนนี้ฮะเราได้ติดตั้งนะครับระบบ จี พี เอส นะครับของ อ่า FORTH Tracking System เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ในรถคันนี้นะฮะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่านะฮะ รถคันนี้ ที่ติดตั้ง จี พี เอส เรียบร้อยแล้วเนี่ย มันจะใช้งานสะดวกสบายขนาดไหนนะครับ แล้วคุณกายจะรู้หรือเปล่าว่า ผมไปไหนเฮ้ย
และนี่ครับหลังจากติดตั้งระบบเสร็จเรียบร้อยฮะเรามาตามดูนะฮะว่าคุณอาร์ตเนี่ยวันนี้จะไปที่ไหนบ้างนะผ่านแอปพลิเคชันตัวนี้เลยนะครับ ตรงนี้ก็เห็นแล้วนี่ไงรถคุณอาร์ตกระพริบแล้วนี่ขับอยู่บนถนนเห็นไหมผมสามารถซูมเข้าไปดูได้นะแบบละเอียดเลยเห็นไหมซอยพหลโยธินสองนี่เห็นชัดๆเลยขับอยู่ความเร็ว สี่สิบสาม กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับ ตรงนี้เนี่ยบอกหมดทุกอย่างเลยนะฮะบนหน้าจอเรียกดูได้หมดเลยนี่ แค่นี้เราก็ตามดูรถของเราได้แบบเรียลไทม์แล้วครับนอกจากนั้นนะยังมีฟังก์ชันต่างๆไม่ว่าจะเป็นหมวดแผนที่ที่เหมือนกับ Google Map เลยคุณสามารถเรียกดูนะฮะจะเป็นแบบว่า เป็นภาพจริงนะ Satellite หรือภาพ เนี่ยครับมันจะมีให้เลือกดูเลยนะนี่เดี๋ยวผมทำให้ดู Satellite นี่เห็นไหมนี่ก็คือภาพจริงเลยเสมือนจริงนะนอกจากนั้นเนี่ย ในแอปพลิเคชันนี้ยังมีระบบแจ้งเตือนด้วยนะฮะ ว่า รถของเราเนี่ย เสียค่าใช้จ่ายในการเติมน้ำมันไปแล้วเท่าไหร่นะครับ ค่าใช้จ่ายต่างๆเราก็สามารถมาคีย์แล้วก็ระบุเหมือนโน้ตเลยแล้วเหมือนโน้ตตัวหนึ่งพิมพ์เข้าไปในแอปตัวนี้ก็บันทึกเอาไว้นะครับว่าตั้งแต่เรามีรถคันนี้เราเติมน้ำมันไปกี่บาทแล้วค่าบำรุงรักษาเป็นยังไงนะครับและเมื่อไหร่จะถึงรอบของการบำรุงรักษาเราก็ดูได้อีกด้วยนะครับผมเราไปตามดูกันต่อครับว่าคุณอาร์ตจะไปที่ไหนบ้างนะครับ
แต่ตอนนี้ฮะผมเลี้ยวออกมาตรงถนนวิภาวดีเลยนะครับ ซึ่งไม่ได้มุ่งหน้าไปอนุสาวรีย์อย่างแน่นอนนะครับ แล้วคุณกายจะรู้หรือเปล่าว่าเราไปไหน เดี๋ยวเราต้องกลับไปถามคุณกายกันนะครับว่า ถ้าเราออกนอกเส้นทางแล้วเนี่ย คุณกายจะรู้หรือเปล่าว่า ผมตอนเนี้ยอยู่ที่ไหนนะ และขับไปไหนบ้าง เดี๋ยวเรามาดูกันตอนไปถึงนะฮะ
เมื่อกี้นะฮะตัวความเร็วตรงนี้มันเปลี่ยนเป็นสีแดงนะท่านผู้ชมนะฮะจากนั้นก็มีข้อความเข้ามาเตือนแบบรัวๆเลยฮะผมขอเข้าไปเช็คดูก่อนนะฮะกดเข้าไปปุ๊บนั่นไงว่าแล้วสีแดงเมื่อกี้ก็คือความเร็วเกินกำหนดนะฮะมีผู้ขับขี่รถคันนี้ใช้ความเร็วเกินเนี่ยเขาจะแจ้งมาหมดเลยที่ไหนตรงไหนของกรุงเทพเมื่อกี้เวลาเท่าไหร่บอกหมดเลยฮะขับรถแบบนี้ได้ยังไงฮะนี่ครับเนี่ยต้องลดลงมาแล้วเนี่ย
ฮัลโหลครับคุณกายครับ ผมอยู่อนุสาวรีย์ครับผม
ไม่ใช่แล้วเห็นอยู่กับตาอย่ามาหลอก ผมให้ไปลองระบบ จี พี เอส คุณไปทำอะไรแถวมหาลัยแถวย่านวิภาวดีครับผม
แอบมาดูหญิง
อย่าให้รู้นะว่าแอบไปกินก๋วยเตี๋ยวเรืออนุสาวรีย์แล้วไม่ชวน
คุณรู้ได้ไงเนี่ยผมบอกว่าผมบอกว่าผมจะไปอนุสาวรีย์ไงคุณก็มารู้เรื่อง
โอ้ยนี่ขับเร็วเกินกำหนดด้วยเนี่ย
ขับเร็วกับกำหนดอีก
แอปมันเตือนตั้งหลายรอบแล้วเนี่ย ขับรถแค่ไม่ถึงชั่วโมงนี่คุณขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย ฮะเป็นไงทำไมเป็นคนอย่างนี้ฮะนะเดี๋ยวส่งไปอบรมขับขี่ใหม่ดีไหมเนี่ย
โอ้ ตาย ตายแล้วตายแล้วตายแล้วรู้หมดเลย
โอ้รีบมาให้ไวรีบมาให้ไวดูอยู่ผมจับตาคุณอยู่
โอเคครับผมโอเคครับผมแล้วกันนะครับ
ครับผม เอาเลี้ยวไปทำไมในมอเห็นนะ
กลับแล้วครับกลับแล้วครับ
โอเค รีบมารีบมา มาแล้วมานี่เลยมานี่เลย จอดตรงนี้ จอดตรงนี้ <laughs> ยินดีต้อนรับกลับมาครับผม คุณไปไหนเนี่ย
คุณรู้ได้ไงเนี่ย
ไม่มีพลาดจากสายตาผมแน่นอนนะครับผมเฝ้าดูคุณตลอดเวลาครับผม
ผม ผม ผมหนีออกไปแป๊บเดียวนอกเส้นทางนิดเดียวรู้เลยนะ โทรเข้ามาเลยนะ
อ่ะ
เออ
ผมบอกแล้วว่าระบบ จีพี เอส เนี่ย มันปลอดภัยสุดๆ
ครับผม
คืองี้คุณมีรถคันนึงเนี่ยเพิ่งซื้อมาก็แพงใช่ไหม
อืม ครับ
ลงทุนอีกนิดหน่อยติด จี พี เอส จีพี เอส เข้าไปเนี่ย
อ่า
รับรองอุ่นใจหายห่วงเอารถไปจอดที่ไหนยังไงเนี่ย
ถูกต้อง อืม
เช็คในมือถือได้รู้หมดเลย
หนีไปไหนไม่ได้เลย
นี่ไม่ได้
โอ้โห รู้ละเอียดเลยว่าผมไปไหนบ้างเนี่ย
เมื่อกี้นะขับเร็ว
อ่า
ผมก็รู้
รู้ด้วย
จอดติดไฟแดงใส่เกียร์พีผมยังรู้เลยเป็นไง
โอ้โหสุดยอดนะฮะ
อ้าวโห
อ่ะ
สุดยอดนะระบบนี้ครับพี่นุ๊กครับเมื่อกี้ผมลองกันแล้ว
สุดยอดแล้วผมโอ้โห
ใช้ได้ใช้งานได้ดีมากเลยครับผม ทีนี้เริ่มอยากรู้แล้วครับ
ครับผม
อืม
ถ้ามีคนสนใจเนี่ย ติดต่อช่องทางไหนได้บ้างครับพี่
นะครับก็ช่องทางติดต่อนะครับ เราสามารถเข้าไปดูผ่านทางเว็บไซต์ก็ได้นะครับดับเบิลยู
ครับผม
ดับเบิลยู ดับเบิลยู ดอท ฟอร์สแทค ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ หรือติดเข้ามาดูทาง Facebook นะครับหรือแม้กระทั่ง
ครับผม
ไลน์ แอดเองก็มี
อืม
ให้สามารถเข้ามาติดต่อได้ตลอดครับ
ครับก็กริ๊งกรางเข้ามาดูก่อนลองเข้าไปหาข้อมูลในเว็บไซต์ได้อย่างที่บอกเขามีหลายรุ่นนะ
อืม ครับ โอ้ ครับ
ไม่ได้มีแค่รุ่นตัวนี้ตัวเดียวนะ
ไม่ว่าจะคุณจะทำแบบเพื่อการพาณิชย์
ใช่ ใช่ครับผม
ครับผม
ขนส่งอะไรนี้มีหมด
อืม
มีให้เลือกทุกแบบทุกสไตล์นะ
ใช่ครับ
ใช่ครับผมและที่สำคัญนะฮะท่านผู้ชมแฟนๆของ
ฮะโอเค อืม
Bumper to Bumper ฮะ
อะไรครับมีอะไรฮะ
ในวันนี้ครับทาง Force เนี่ย
อ่ะ
มีโปรโมชั่นดีๆ มาฝาก อ่ะ
โอ้โห
เปิดเสียงเพิ่ม volume ไว้ซะ
ครับผม
มีส่วนลดไหมครับ เป็นแฟนๆรายการ Bumper โทรมา
ก็
สวัสดีครับพี่ผมมาดูจาก Bumper ครับผม
มีครับ ถ้าโทรถ้าติดต่อผ่านทางบัมเปอร์มีอยู่แล้วครับผม
ครับ
ครับผม
ทาง Forth เองก็มีโปรโมชั่นให้ครับ
ครับผมยังไงครับพี่ แอบฟังได้ไหมพี่
อ๋อให้ติดต่อเป็นส่วนลดครับให้ติดต่อ
เป็นส่วนลดใช่ไหม โอเคมี
เฮ้ย
เข้ามา
ส่วนลดด้วย อ่า ในที่สุดรายการเรามีส่วนลดแล้วสำหรับคนดู
อ่ะ อ่ะนะครับ เพื่อนๆนะครับที่ดูนะครับในช่องทาง
ครับ
YouTube เนี่ยครับของ Bumper to Bumper นะฮะ อย่าลืมนะฮะ ถ้าสนใจนะฮะระบบ จี พี เอส นะครับผม โทรกริ้งกลางกันเข้ามาที่ Force นะครับผม เราจะมีส่วนลดให้สำหรับแฟนๆรายการ Bumper to Bumper นะครับ ไม่ว่าคุณจะเป็นบริษัทหรือไม่ว่าคุณจะเป็น Personal Use หรือบุคคลทั่วไป นั่น
อืม
นั่น
ครับ อ่า สำหรับวันนี้เนี่ยต้องขอขอบคุณด้วยนะครับทางพี่นุ๊กนะครับที่มาให้ความรู้เราครับกับสินค้าตัวนี้ครับ
ครับผม ขอบคุณครับพี่ครับครับ
เป็นสินค้าที่มีประโยชน์มากนะครับ
ครับผม
ฝากไว้ด้วยนะครับ อ่ะพี่อาร์ตฝากกดไลค์กด Subscribe เราด้วยนะ
ถูกต้องครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ ให้กับ Bumper to Bumper ในช่องทาง Grand Prix Online นะครับ
ครับ
กดไลค์กันเยอะๆ Subscribe เยอะๆนะครับ เราจะได้มีคลิปดีๆ เอามาให้เพื่อนๆได้ชมกันอีกนะครับผม สำหรับวันนี้เราต้องขอลาไปก่อน สวัสดีครับ
สวัสดีครับ